เพลงมดตัวน้อย เดี๋ยวคุณครูแก้มบุ๋มร้องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ มดแดงเกาะแข้งเกาะขา เกาะเสื้อเกาะผ้า ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแดงมันเต้นระบำ เลยหัวขมำ ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง ยุกยุกยิกยิก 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 ตัวจิตจิตเจ้ามดแดง เดี๋ยวเด็กๆท่องตามคุณครูแก้มบุ๋มกันก่อนเลยนะคะ มดแดงเกาะแข้งเกาะขา เกาะเสื้อเกาะผ้า ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแดงมันเต้นระบำ เลยหัวขมำ ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง ยุกยุกยิกยิก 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 ตัวจิตจิตเจ้ามดแดง ว้าว เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ โอ้โห เดี๋ยวเรามาร้องพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ มดแดงเกาะแข้งเกาะขา เกาะเสื้อเกาะผ้า ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแดงมันเต้นระบำ เลยหัวขมำ ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง ยุกยุกยิกยิก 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 ตัวจิตจิตเจ้ามดแดง เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่าเต้นกันดีกว่านะคะเด็กๆ ไปกันเลย มดแดงทำอย่างนี้นะคะเด็กๆ เอามือขึ้นมาทำอย่างนี้เลยนะคะ มดแดง มด มดแดง เกาะแข้ง เกาะขา เกาะเสื้อ เกาะผ้า ตุ้งแฉ่ง ตุ้งแฉ่ง มดแดงมันเต้นระบำ เลยหัวขมำ ตุ้งแฉ่ง ตุ้งแฉ่ง ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิก ตัวจิตจิตเจ้ามดแดง เด็กๆพอจะเต้นได้ไหมคะ อ่า เต้นได้ใช่ไหม เรามาเต้นพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ มดแดงเกาะแข้งเกาะขา เกาะเสื้อเกาะผ้า ตุ้งแฉ่ง ตุ้งแฉ่ง มดแดงมันเต้นระบำ เลยหัวขมำ ตุ้งแฉ่ง ตุ้งแฉ่ง ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิก ตัวจิตจิตเจ้ามดแดง เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆร้อง ไปฝึกร้อง ฝึกเต้นบ่อยๆนะคะ แล้วมาเต้นกับคุณครูแก้มบุ๋มนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆฝึกร้องฝึกเต้นแล้วอย่าลืม ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูแก้มบุ๋มดูและเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย